ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Neko Alert นะครับ ก็คลิปนี้ ผมมาเปิดกาชานะครับ จากการแต่งตัวนะครับก็คงรู้นะครับผม มาเปิดตัวอะไรนะโคตรร้อนเลย ถามว่าเหมือนไหม ก็ไม่เหมือนหรอกนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะฮะก็มีตู้ Enjin เข้านะครับ ซึ่งผมว่าเกมเขาน่าจะลืมเอาตู้เกียร์อีกตู้หนึ่งเข้านะ ปกติตู้มันจะต้องตู้ตัวละครจะต้องมาพร้อมเกียร์นะครับ ถ้าพูดถึงตัวละครที่น่าสนใจที่สุดใน Colabo นี้นะครับ แน่นอนว่าต้องน้องอาร์โมแน่นอน แต่ถ้าพูดถึงตัวละครที่น่าสนใจที่สุดในตู้กาชาเนี่ยก็ต้องเป็นพระเอกนะ ซึ่งดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ถึงผมจะชอบ Colabo นี้แต่ก็ทรัพยากรมีจำกัดนะ โอ้โห เกมแจกตั๋ว1ใบนะ แล้วก็ หัวกิ้วผมนะครับ ซื้อตั๋วให้ได้ร้อย โอ้โห10ใบสุดยอด เอาเป็นว่ามาเปิดตู้พระเอกก่อนแล้วกันนะฮะอุตส่าห์แต่งตัวมาเปิด เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย คงต้องได้แล้วปะ ก็เราจะเริ่มเปิดอย่างช้าๆนะครับ เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ล็อกเก็ตช้านะ ผมคิดว่าจะเปิดตู้นี้สักครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เปิดตู้ Enjin อีกครึ่งนะครับ บาวหัวขโมยนะ คือวิกก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ มาดูว่าอารมณ์จะร้อนตามหรือเปล่าตอนนี้ หูนักข่าว โอเค เราเหลือ คือตั๋วผมค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ เราเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ ก็ดีใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมได้น้อง Riyo เป็นตัวหน้าตู้นะ ตัวหน้าตู้มาแล้ว เพราะนั้น พระเอกก็ต้องมาแล้วว่ะ ต่อไปมาแน่นอน ข้ามเลย นี่ล็อกเก็ต เอ้ยเดี๋ยว นี่มันเดือนใหม่แล้วนะครับ ผมมาแลกกาชาแป๊บ โอเค ตอนนี้ผมได้มาเพิ่มอีก20ใบนะ เรากลับมาเท่าทุน กดต่อเลย ตอนนี้เราได้น้อง Riyo มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือพระเอกนะ ในตู้นี้ ถ้าพระเอกออกเราก็จะไปสุ่ม Enjin ต่อแล้ว ไปต่อ ปู เอ็ดเวิร์ดนะครับ ไปต่อ โห ดำน้ำ ขออนุญาตใช้สูตร ยกเลิก3ทีนะ ยกเลิก 3ครั้งปฏิบัติ ต้องมาครับ โรบินฮูด โอเค ผมจะสุ่มอีก2ทีนะครับ2รอบ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตู้ Enjin นะ แต่จริงๆผมก็อยากได้พระเอกนะ แต่ Enjin ก็น่าสนใจนะครับ อาจจะต้องมีการเสียเพชรกันบ้างหรือเปล่า อ๋อ ผมว่ามันเป็น trick เว้ยทุกคน ก็อย่าลืมไปแต่งคอสเพลย์มาเปิดกาชาแบบผมนะ โอเค ตู้นี้ได้ครบ2ตัวหน้าตู้ในงบแบบไม่กี่ใบนะ ประมาณ40 นิดๆนะ โอเค ต่อที่2ตัวนี้เลย ผมบอกเลยว่าเก็บครบ Colabo แน่นอนนะ ข้ามเลย มา เหลืออีกประมาณ8รอบในการสุ่มนะ อาจจะไม่ถึง รอบนี้ผมจะไม่ข้ามนะครับ จงว่า ปัง โอ้ย อันนี้มันตัวใหม่นี่หว่า มูลต้นหอมญี่ปุ่นตัวใหม่นะครับ โอเค เราก็ไปต่อเรื่อยผมก็จะสุ่มจนหมดเลยนะตัวนี้ และข้ามเลย โอเคเหลือประมาณ3รอบสุด เอ้ย ประมาณ5รอบสุดท้ายนะ มาดูว่า Enjin จะออกหรือเปล่า มา สมชายนะครับ เอาเลยอาจจะเป็นเพราะผมต้องแต่งเป็น Enjin หรือเปล่า Enjin ถึงจะออกนะครับ พอเป็น Rudo ออกอ่ะ เต่าพเนจรนะครับ เหลือประมาณ3รอบสุดท้ายนะครับ แล้วข้ามเลย โอ้โหฮันนี่ ขออนุญาตรีตู้แป๊บ โอเค แล้วเราจะกลับมาใช้สูตรยกเลิก3ครั้งปฏิบัตินะฮะ บุ้ม บอกเลยว่าต้องออก หลับตาด้วย เอ๊ะ อะไร ลุ้นอะไร โอเค เหลือแค่รอบสุดท้ายนะครับ แล้วผมจะไปหามาจากไหนอีก1ตัววะเนี่ย ข้ามด้วยรอบเนี้ย โอ้โห ฟองสบู่ หมดแล้วนะ คืออีก1ตัวหายไหนดีวะ เดี๋ยวเซ โอ้ย โอ้โห วิ่งอีกนิดเดียวเนี่ย วิ่งล้มๆเอาเนี่ย แล้วก็ได้แล้วเนี่ย วิ่งเสร็จเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราจะได้ ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่ไงตั๋ว ไป5รอบ เอ้ยไม่ใช่ 5ตั๋วสุดท้ายนะ ยกเลิก 9ทีปฏิบัติ ขอรี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วสุ่ม ยังไงก็มา โอ้ โอ้ อย่าลืมเอาสูตรไปใช้กันนะครับ สูตรนี้นะ แต่งตัวด้วยนะครับ ถ้าอยากจะใช้สูตรนี้ก็ เฮ้ยครูเทพขอตั้งแอคเลย ไอ้พวกนี้ออกไปเลยครับผมพวกนี้กระจอกครับ บอสมืดอะไรกระจอกทิ้งไป เท่ากับว่าตอนนี้เราได้เกือบครบ Colabo แล้วนะฮะ Rudo ใส่เข้าไป แล้วก็น้อง Riyo ที่เป็นร่างอัลต้านะครับ เราใส่แจปเปอร์เข้าไปด้วยแจปเปอร์ ตอนนี้เราขาดแค่ตัวสังกะนะครับ ก็แบบจะเปิดเล่นๆก็ได้ ตอนนี้แบบโอ้โหนี่ก็ต้องเปิดเกียร์ต่อนะครับ ไอ้จริงเกียร์เนี่ย มันก็ดีนะเกียร์เนี่ย แต่ ผมอยากได้เกียร์ที่เป็นธาตุน้ำนะเพราะตอนนี้ได้ Rudo มาแล้วนะ ก็อาจจะออกในตู้นี้แหละ ซึ่ง TR เนี่ยผมก็ หลังจากดูอนิเมะจนถึงตอนล่าสุดก็รู้แล้วนะว่า Rudo ตั้งชื่อถุงมือว่า TR นะครับ ก็ จัดไปแล้ว เราจะสุ่มแบบไม่มีสูตรก่อนเลย ตอนรูบี้มี 1,400 นะครับ ตอนนี้ มาดูกันว่า 1,400 นี่เราจะได้สักชิ้นหรือเปล่า ไม้กวาดครับ คาถาครับ หมวก เข็มขัด กำไล แค่นี้ก็หวาดเสียวแล้ว อ่ะ ลองสูตรบ้าง ยกเลิก3ครั้งปฏิบัตินะ3แล้วไป รอบนี้ยังไม่มองนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แอะ เข็มปิด โอ้โห เข็มปิด เข็มปิดเลยว่ะ เดี๋ยวงี้ไม่ work เอาตัวก่อน ผมว่ามาสุ่มงี้ไม่ work เนี่ย เอาสมชายเข้าไป สมชายเข้าไป โอเค มันจะไม่ work เท่าไหร่นะฮะ ยกเลิก9ครั้งปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ให้10สุ่มไป ตอนนี้ไงก็มา กอดอกรอเลย เข็มปิด เข็มขัด สีทอง โอ้โห ถุงมือ ไม่ใช่ถุงมือนี่ดิ ตอนนี้สุ่มไป3รอบนะครับ เข็มปิดเลยนะ แล้วเราแวะไปสุ่มตู้นี้สักหน่อยเดี๋ยวป่ะ พอสุ่มตู้นั้นแบบเสียวไส้เหลือเกินว่ะ สุ่มตู้ไม่บัฟหน่อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการ reset โชคชะตานะ โหหมวกไปหมด กดรัวๆ โคตรเค็มเลยว่ะ โอเค ผมจะสุ่มรอบสุดท้ายนะครับ เราจะเก็บอีก400 รูบี้ไว้สุ่มตอนตู้ที่เป็นเกียร์อื่นมานะครับ มันจะเค็มกันไปแล้ว เอาเป็น กดเลย ไม่พูดเยอะ คือผมใจไม่แน่ มันไม่อยากจะใส่สุดเท่าไหร่นะครับ รู้สึกมันเกลือ กระเป๋ากดรัวๆเลย นะครับก็ ถือว่าเป็นการจบเสร็จสิ้นกับการเปิดเกียร์นะครับ แม่งเอ้ย ถือว่าก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้ม มั้งนะครับ ถ้า Ranger มันไม่โหดก็จะไม่คุ้มนะ โอเค ซึ่งกบตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องอัพมันขึ้นเป็นร่าง ultra ก่อนนะครับ กบผมมี 29 ตัวนะครับแต่ว่าผมต้องเลือกปั้น 1 ตัวมาเล่นก่อนนะครับตอนนี้ ซึ่งก็น่าจะปั้นพระเอกมาเล่นแหละ เดี๋ยวขอเช็คเกียร์ก่อน คือเกียร์ตอนนี้เนี่ยมันเบียดมากนะครับ เกียร์น้ำเหรอ เกียร์น้ำเนี่ยมีคนจองไปแล้ว2อันนะครับ ส่วนอีกอันนึงใส่ให้บอสมืดอยู่นะ ก็ เกียร์เบียดเหมือนกัน ช่องกลางล่ะ โอ้โห Rudo แม่งเป็นว่องไวด้วย ช่องกลางไม่มีเลย จิบหายแล้ว ใส่รองเท้าไปแล้วกัน ช่องท้ายนะครับ ช่องท้ายน้ำจริงมีเยอะนะ ต้องเบียดที่ใครดีวะเนี่ย แล้วค่อยมากดทีหลังแล้วกันอีก200เพชรเนี่ย รอตู้ที่มัน ดูมีโอกาสมากกว่านี้มาก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละคร สักตัวหนึ่งในนี้นั่นแหละนะฮะก็ กดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ